เอาก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ อยู่กับช่อง 64 Custom Studio เอย Studio นะครับ ว่าวันนี้เรากลับมากันกับวันว่างๆของผมกับเควินจิจ้าอีกแล้วนะครับ วันนี้
ครับใช่ก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะสำหรับ วันนี้ใครกำลังหา
สกูตเตอร์นะ
สกูตเตอร์ไปขี่ปีใหม่อากาศเย็นๆเรามาขายของอีกแล้ว
อ่าฮะ <laughs>
<laughs> วันนี้เราก็จะมานำเสนอนะฮะเจ้า
บอก
R1X นะฮะ
R1X GT ไหมครับเนี่ย
ตัวนี้ตัวธรรมดานะฮะเป็น Swift R1X นะครับก็ ตัวนี้เป็นมือสองเนาะนะครับแล้วก็
มือสอง
เดี๋ยวเราจะมารีวิวคร่าวๆโดยรวมให้ดูแล้วกันว่า คันนี้
คันนี้มีอะไรบ้างนะพี่นะ
มีอะไรแต่งมาให้แล้วบ้างเนาะ นี่ก็อันดับแรกเลยกุญแจเขาให้มาเดี๋ยวเราจะไปซิ่งกันเอาไม่ใช่
กุญแจเบนซ์ป่ะครับเนี่ยโหเท่จัง
<laughs> นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าโดยรวมคันนี้เนี่ย เป็นยังไงบ้างนะฮะหลังจากที่หลายๆคน request R1X มือสองมาค่อนข้างเยอะมากเลยนะ
คนอยากได้นะช่วงนี้
ใช่ตอนนี้หมดเกลี้ยงแล้วไม่มีแล้วนะก็เหลือ
ไปไวนะ คันส้มก็ไปแล้วใช่ไหมพี่
มาไวไปไวนะก็จะเหลือคันนี้คันสุดท้ายเลยก็
ส่งท้ายปีไปนะพี่นะคันนี้
ส่งท้ายก็คันนี้มาเพื่อรับลมหนาวโดยเฉพาะนะฮะจะเอาไปขับขึ้นเขาลงห้วย ไป กางเต็นท์อะไรก็แล้วแต่นะฮะก็
ของมันต้องมี
น่าจะ ของมันต้องมีอากาศเย็นๆ ขี่กับแฟนไปไททานิก
<laughs>
อย่างนี้
ใครเป็นรถใครเป็นแจ็คนะพี่
<laughs> โอเคก็ คันนี้นะฮะ เรามาดูตั้งแต่ข้างบนเลยแล้วกันมีอะไรมาให้บ้าง
อ่าฮะ
แล้วก็อันดับแรกเราเห็นเลยชัดๆเลยก็จะเป็นแฮนด์พับนะแฮนด์พับ
แฮนด์พับ
เดี๋ยวผมจะพับให้ดูบางคน
มันเป็นยังไงพี่ เดี๋ยวผมจับให้
นึกว่ามันพับยังไงวะอะไรเงี้ยเดี๋ยวพับให้ดู
ผมอยากรู้มันพับไงเห็นเขาบอกมันเคยแฮนด์พับ
เวลาเราอยากจะพับใช่ไหมเราก็จะพับ หมดสลักตรงนี้ดึงขึ้น
ไหนๆพี่ดูสลักนะ
กดสลักปุ๊บนะฮะดึงขึ้น
กดสลักปุ๊บ
ปั๊บ
ดึงขึ้น
ก็
ปั๊บ
เรียบร้อยพับแฮนด์ได้นะครับก็ขนขึ้นรถขนพกพาก็
โอ้ นี่พี่เดี๋ยวคลิปที่แล้วคนต้องงง เราเอาไอ้ละ MX60 เนี่ยแฮนด์หมอบเขาอยากรู้ว่ามันฮาร์เลย์ไงพี่ทำให้ดูดิพี่
อ๋อ
แฮนด์ฮาร์เลย์
อันนี้สไตล์ cafe racer ได้อยู่นะได้อยู่นะ
ได้นะ แต่ลองกิ้งกันเองนะ
อ๋อ ได้อยู่ได้อยู่นะได้อยู่นะ
เออเท่เท่พี่เท่
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ Nope. อันนี้ก็เป็น
พับใช่ไหมพี่
แฮนด์พับนะประมาณนี้ก็สามารถ
พับ พับ
พับแล้วก็ยกขึ้นรถได้ มันก็ได้ไม่ติดตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นในส่วนในเบาะของรถนะฮะมันก็เป็นระเบียบเรียบร้อย
อืม อืม
นะฮะกลางก็แข็งแรงนะฮะ สามารถล็อก แล้วก็ดันล็อกได้เลย
อืมแข็งแรง
สวยงาม นะฮะ ปลอกแฮนด์ตัดน้ำเงิน
ปลอกแฮนด์ของอะไรครับเนี่ยพี่แปลกๆไม่เคยเห็น
นี่ของ อะไรวะล็อกโบรอะไรสักอย่างเนี่ยฮะ
ล็อกเบลอ
บลูบลู นะฮะ
แต่เท่ดีนะพี่นะเป็นลายให่ญ่แต่ผมรู้สึก
ก็ ใช จะกระชับ
กระชับ กระชับดีนะ
เจ็บเจ็บมือหน่อยๆแต่ก็โอเคมันก็กระชับดีนะฮะแล้วก็เดิมๆก็เป็นเบรกเดิมๆเป็นเบรก
อืม เบรกอะไรครับเนี่ยพี่
เบรกมันเบรกน้ำมันไฮดรอลิกมาให้นะฮะก็จะ โอเคหน่อยไม่ต้องไปอัปเกรดเพิ่มนะฮะก็เบรกน้ำมันเหลือๆจานเดิมเบรกเดิมยางเดิมนะฮะ
ไหนดูหน่อย อืม อย่างเดิม
แต่ไฟไม่เดิม
ไฟไม่เดิมอันนี้ไฟหน้าแต่งเหรอ
อันนี้เปลี่ยนไฟหน้ามาให้แล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาดูไฟเป็นยังไง เปิดไฟให้ดู
เปิดไฟหน่อยครับพี่
ติดไหม เปิดยัง
ฮะ
ติดยังอ๋อกดผิด
ไม่ติดด้านล่างอ่ะพี่ กดผิดไฟนะเมื่อกี้ เออสว่างกว่าอนาคตผมอีกนะพี่นะ
แล้วเปลี่ยนไฟมาสว่างกว่าเดิมน่าจะสว่างกว่าเดิมประมาณ 2-3 เท่านะ 2-3 เท่าแล้วก็
โอ้โหสว่างครับสว่างครับดึกๆนี่สว่างตาแตก
มีไฟ flashing มาให้ด้วย
ไหนๆพี่ flashing นี่โอ้โหซ้ายขวานะ
อยาก
ไปหาเปิดอย่างนี้ตามกลางคืนไม่ได้พี่แม่งวงวิ่งกระจายนะพี่
ขับตอนกลางคืนอยากเด่นก็กดหน่อย
<laughs>
<laughs> นะฮะเพจก็เปลี่ยนไฟมาคันนี้มีแฮนด์พับมีปลอกแฮนด์นะฮะ แล้วก็ ไล่มาดูก็ต้อง
เอ้ยกันสะบัดนี่พี่เราลืมได้ไงเนี่ย
มีการสะบัดด้วยมีการสะบัดก็เป็นกระบอกเงินขาสีดำ
อืม
นะครับก็ จริงๆคันนี้ก็โดยรวมก็มีของจำเป็นมาใส่มาให้หมดละทั้งแฮนด์พับทั้งกันสะบัดนะครับแล้วก็ ไฟหน้านะฮะพร้อมใช้งานสภาพสวยกริปเนียบ
อืม พร้อมใช้งาน วิ่งเท่าไหร่ครับเนี่ยพี่เราลืมเปิดให้ดูแล้ววิ่งเท่าไหร่ครับเนี่ย
นี่วิ่งอยู่ไม่ประมาณพันนิดๆ1096
อุ้ยน้อยนะพี่
ถือว่าไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยก็กลางๆ
ถือว่าไม้ใกล้เคียงกับคันส้มจี๊ดก่อนหน้านะพี่นะ
ใช่ใช่พอๆกันเลย
แต่คันนี้ราคาเล้าใจกว่าแน่นอนแต่
แต่ สภาพก็ถือว่า สักตีมาสัก 90%
90% นะ
มีร่องรอยการใช้งานนิดหน่อยแต่ก็ยังใหม่อยู่เนาะ
อืม
มีพักเท้ามาให้แล้วมีกัน บางคนหน้าหลังมา
กันดีดมา
แล้วก็ ไม่ต้องไปใส่พักเท้าเพิ่มอันนี้มีมาให้แล้วนะครับ
ถือว่าของครบพร้อมขับนะ
ของครบพร้อมขับสภาพสวย ในราคาน่ารักน่ารัก เอาไป
ราคาเล้าครับเล้าจริงแต่
ราคาน่ารักน่ารักเร้าใจ
เรา สนใจก็ติดต่อมาเดี๋ยวเราส่งรายละเอียดให้นะครับเพราะว่ามัน
ใช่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 
ค่อนข้างเยอะวิ่งน้อยราคาเล้าใจกว่าไอ้ส้มจี๊ดแน่นอนนะคันนี้
ก็ โอ้โหจะยกล้ออย่างเดียวเลยนี่นะครับก็
ไหนพี่ขี่วนให้ดูหน่อยพี่
โอ้โห
เออ เครื่องแรงอยู่นะมอเตอร์ยังแรงอยู่
ฟังก์ชันครบไฟติดครบทุกดวงนะฮะสภาพสวยก็ คุ้มครับราคานี้เดี๋ยวลอง
อืม
สำหรับใครที่สนใจก็ สามารถติดต่อมาทางเพจหรือก็ติดต่อมาทางทุกช่องทาง
เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้นะฮะสนใจรายละเอียดติดต่อมาฮะเดี๋ยวพวกผมจัดการให้วัยรุ่น64เคลียร์ให้ไม่ต้องห่วง
นะฮะ ใช่ใช่ก็ถือว่า คุ้มคันนี้นะฮะราคาน่ารักสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับมาดูลอง
อืม ใช่ครับ
test ลองขับที่ร้านได้
ลอง test ลองขับได้ที่ร้านนะครับ
ก็นะฮะหลังปีใหม่แล้วเดี๋ยวราคาเขาจะปรับขึ้นแล้วนะฮะ <laughs> รอยอก
อืม <laughs> อันนี้ราคาเร้าใจส่งท้ายปีนะครับ
ครับก็อย่าลืมนะฮะใครที่กำลังมองหาสกูตเตอร์ราคาน่ารักน่ารักเอาไปใช้อากาศเย็นๆช่วงปีใหม่นี้รับลมหนาวก็อย่าลืม
อืม ขับรับลมหนาวนะพี่นะ วัยรุ่น 64นะ
แวะเวียนมาหาวัยรุ่น64มาลอง test ลองขับกันได้นะครับก็สำหรับวันนี้
ก็มีประมาณนี้พี่เพราะคันนี้ detail น้อยไปหน่อยแต่ก็
ประมาณนี้ก่อนนะฮะ ใช่ใช่ใช่
ราคาก็เร้าใจตามนะพี่นะ
หรือใครอยากลองดูตัวอื่นหรือคันอื่นๆที่เคยรีวิวมาก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ
อืม
ก็ มีหลากหลายให้ท่านผู้ชมได้เลือกดูเลือกซื้อ
เลือกซื้อเลือกดูนะ
เลือกดูตัดสินใจได้นะฮะ
สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะพี่นะ
ได้เลยฮะก็
โอเค
สำหรับวันนี้ผมแดเนียลนะฮะต้องขอตัวไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าต่อไปสวัสดีครับ